ครับก็สวัสดีนะครับ สมาชิกรูบิกมือใหม่มือเก่าทั้งหลาย นะครับคลิปนี้ก็จะมาทำแบบ warp นะครับเป็น pattern ที่สวยงามอีกอันหนึ่ง มีโปรแกรมนะครับก็ <coughs> สูตรอยู่ใน ในโปรแกรมการแก้รูบิกนะอยู่ในกลุ่มรูบิกมือใหม่ นะครับสูตรนี้แหละนะ <laughs> เดี๋ยวพอเทพจะอัปโหลดเข้าไปท่านใดไม่อยากเข้าโปรแกรมนะแต่โปรแกรมมันมีเยอะครับนะ จะสาธิตด้วยเจ็ดคูณเจ็ดอันนี้แปดคูณแปดนะ แล้วก็สิบคูณสิบ สิบห้าคูณสิบห้านะครับ เอาเจ็ดคูณเจ็ดก่อนนะ หมุนตามสูตรนะครับ ให้ให้ขาวอยู่อยู่ด้านหน้าครับ น้ำเงินอยู่ด้านบนนะ แดงอยู่ด้านขวาส้มอยู่ด้านซ้ายตั้งรูปอย่างนี้นะครับ ถึงจะสวยงามนะ <laughs> เอา
หมุนนะครับ ตามสูตรเลยนะ
แถวที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปหมุนเข้าไปแถวที่สองครับ เจ็ดคูณเจ็ดมันจะหมุนได้สามแถวนะ ครับถ้าถูกต้องมันก็จะด้านนี้จะเห็นแดงน้ำเงินขาวนะ นะครับ ถ้ามีสีอื่นมาคละนี่แสดงว่าผิด <laughs> เอานะครับ แถวที่สามครับ เพราะว่ามันจะถึงแค่แถวกลาง แถวกลางเราจะไม่หมุนนะ ครับ ในสูตรเขาหมุนแค่สามแถวนะ ถ้าท่านจะลองหมุนแถวกลางดูมันจะเพี้ยนนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีรูบิกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นรูปแบบวาร์ปนะ <laughs> นะครับ ก็สวยงามนะครับ รูปแบบที่ยากอีก ชิ้นหนึ่งนะ หน้าต่อไป แปดคูณแปดนะครับ ให้ น้ำเงินอยู่บนครับ เขียวอยู่ล่าง ขาวอยู่หน้านะ แดงอยู่ขวา แถวที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแถวที่สี่ ครับต่อไปก็จะเป็น รูปแบบวาร์ปกับ สิบห้าคูณสิบห้า นะครับ ให้เขียวอยู่ล่างนะ ขาวอยู่ด้านหน้าครับน้ำเงินอยู่บนแดง ขวาแล้วก็ส้มซ้ายนะครับเหลืองอยู่ด้านหลัง ตามสูตรเลยนะครับ ครับแบบวาร์ปก็ <coughs> สิบห้าคูณสิบห้า นะครับ ก็ทำมาถึงแถวที่ ที่ห้าแล้วนะครับ <laughs> ในสูตรนะครับ ในคอมเขาให้หมุนห้าแถวนะ ผอเทพจะลองหมุนแถวที่หกดูนะ <laughs> แถวที่ห้าก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหม จะลองหมุนแถวที่หกนะครับ เอ่อทั้งหมดมันมี มันจะมีแถวกลางคือแถวที่เจ็ดใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะว่ามันจะได้ไหม <laughs> ยากนิดนึงครับ ครับก็แถวที่หก นะครับ ก็หมุนได้หกแถวนะ เพราะที่เจ็ดจะเป็นแถวกลางนะครับ อันนี้คือสิบห้าคูณสิบห้าครับ ก็ ค่อนข้างสวยงามอยู่นะ นะครับ เป็นแบบ warp ครับ <laughs> แบบ warp